ายนะครับ กรุงเทพธุรกิจ ก็อยากบอกไปถึงท่านอนุทินนะครับ ซึ่งผมก็เคารพ นะครับ ว่าวันนี้ทักษิณชินวัตร ไม่ใช่แค่อดีตนายกรัฐมนตรี เป็นนักโทษ นะครับ เป็นนักโทษ ที่วันนี้ ทักษิณชินวัตร แก้กฎหมาย เพื่อช่วยตัวเอง ไม่ให้ติดคุกติดตาราง แม้แต่วันเดียวนะครับฝากบอกไปถึงท่านอนุทิน ชาญวีรกุลด้วยนะครับ เผื่อท่านยังไม่รู้ที ว่าทักษิณชินวัตรเนี่ยเป็นนักโทษ นะครับนักโทษ ไม่ใช่นักโทษทางการเมือง แต่เป็นนักโทษคอร์รัปชันประเทศ นะครับ ก็บอก ฝากไปถึงท่านอนุทินด้วยนะครับเผื่อท่านยังไม่ทราบ เผื่อท่านยังไม่ทราบว่า มีประชาชนมาตั้ง ถิ่นฐานอยู่ที่เชิงชมัย นะครับสะพานชมัยมรุเชฐ ข้างสภาแห่งข้างทำเนียบแห่งนี้ นะครับฝากฝากบอกด้วยนะครับ ผมก็ต้องฝากเพื่อท่านใดยังไม่ทราบ ว่าทักษิณชินวัตรเนี่ยเป็นนักโทษ แล้วก็ฝากท่านด้วยท่านเป็นอดีต รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข นะครับสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านรู้หรือยังว่าทักษิณไม่ได้ป่วย เขารู้กันทั้งประเทศ นะครับ ฝากท่านเผื่อท่านอาจจะไม่ทราบ เพราะท่านอาจจะเห็นตอนที่ทักษิณเที่ยวเดินชูหน้าชูตา นะครับไปไหนมาไหนเข้าพรรคเพื่อไทย ก็ไม่รู้ไปครอบบานพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า นะครับ แต่ประชาชนคนไทยนี่เขารู้กันทั้งประเทศ ว่าทักษิณนี่ไม่ได้ป่วย นะครับ ก็ฝากบอกท่านให้ทราบ ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะฝาก พี่ที่รู้จักนะครับ ไปบอกท่าน นี่ถ้าว่าร่มๆนะฮะจะพูดได้ถึง ถึงเลยนะครับ ว่าวันนี้จริงๆนะครับ เราก็ไม่อยากจะบอก ไปยังรัฐบาล นะครับซึ่งมีพรรคร่วมหลายๆพรรค เราก็ไม่อยากบอกไปถึงฝ่ายค้าน ที่ไม่ค่อยค้านรัฐบาลเท่าไหร่ <laughs> ที่ไม่ได้ตรวจสอบรัฐบาลเท่าไหร่ นะครับ วันนี้พลังภาคประชาชนเนี่ย นะครับ เขารับรู้รับทราบจากข่าวสารต่างๆ เพราะมันปกปิดกันไม่ได้ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าสมัยก่อนเนี่ยปกปิดได้ นะครับปกปิดได้ แต่สมัยนี้นี่มันปกปิดใครกันไม่ได้ ความลับเนี่ย มันไม่มีความลับในโลกหรอกครับ นะครับ ก็ต้องฝากไปถึง คณะรัฐมนตรีด้วย นะครับนี่ท่านอนุทินยังไม่รู้นะครับว่า ทักษิณเนี่ยเป็นนักโทษ ที่บ่บ่เขาเรียกว่าอะไรนะ กัดเซาะบ่อนทำลายขบวนการยุติธรรมของประเทศ นะครับวันนี้เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ถึงต้องมาปักหลักชุมนุม เพื่อพูดความจริง ให้ ให้สังคมไทยให้ประเทศไทยได้รับรู้ ให้ประชาชน ได้รับรู้ บางคนก็ไม่รู้จริงๆนี่ผม ผมก็บอกจริงๆเพราะรัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทย และท่านก็เป็นรองนายกรัฐมนตรียังไม่รู้เลยว่าทักษิณ ทำลายกระบวนการยุติธรรมของประเทศ ดีนะเรามี ช่องข่าวสารต่างๆพอได้ดู นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ กรุงเทพธุรกิจนะครับออนไลน์นะครับที่พาดหัวข่าวให้เราได้มา บอกความจริงกันอีก นะครับ ว่ารัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย นะครับซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรียังไม่ทราบ นะครับ ท่านอาจจะทราบแล้วนะครับผมได้บอกท่านไปแล้วเมื่อสักครู่ นะครับว่าทักษิณชินวัตรนี่เป็นนักโทษนะครับ ที่ท่านบอกว่าเป็นอดีตนายกผมไม่เถียงครับเพราะท่านเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี ที่คอร์รัปชันประเทศ ที่หนีไปต่างประเทศ นะครับ ท่านน่าทราบนะครับ เพราะตอนนั้นท่าน ท่านท่านมาหรือยังนะ ตอนสมัย ทักษิณนี่โกงประเทศไปอ่ะ เออเลยท่านคงคงไม่รู้ ผมขอยืมลุงป้อมมาก็แล้วกันว่าท่านไม่ทราบไม่รู้ไม่รู้ ขอยืมลุงป้อมมานะครับ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ถ้าท่านรู้นะครับ ก็ฝากท่านอีกคนเอ่ออีกอีกอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็ช่วยไปจัดการด้วยเพราะฐานะท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีของประเทศ นะครับอย่างท่านไหนที่ไม่ทราบนะครับช่วยบอกด้วยผมได้บอก ให้พวกท่านได้ทราบ ว่าทักษิณชินวัตรเนี่ย ทำลายกระบวนการยุติธรรมอย่างไร นะครับ คณะรัฐมนตรี โดยการนำของนายกเศรษฐาทวีสิน วันนี้ตอบเหมือนกันหมดเลย ว่าไม่ทราบ เหลือเชื่อประเทศไทย นี่เราจะ อยู่ใน การอภิปรายไม่ไว้วางใจอยู่นะ <laughs> นี่ผมยังไม่ได้ไว้วางใจนะครับ ยังไม่ไว้วางใจทีนี่แค่ sample นะครับ เราก็มีดนตรีอีกอีกวงหนึ่งนะครับพี่หล่อภูมิบรรทัดนะครับ ขึ้นเซ็กชาวได้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับ ว่าจะเล่า อาตอนไปอุบลหน่อย พอดีกรุงเทพธุรกิจส่ง เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้ส่งมานะ แต่มันมันเด้งเข้ามาในโทรศัพท์ <laughs> เออได้รู้ว่าวันนี้ รองนายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยยังไม่ทราบ ว่าคุณทักษิณเรียกคุณเลย คุณทักษิณชินวัตรเนี่ย คอร์รัปชันประเทศ แล้วท่านรู้บ้างไหมว่าศาลไปยอมรับกับศาลเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เราไม่ได้มาพูดลอยๆนะครับเพราะ นักโทษชายทักษิณชินวัตรเนี่ย ไปศาลเรียบร้อยแล้วยอมรับความจริงว่าตัวเองคอร์รัปชันประเทศ แล้วท่านอยู่ที่ไหนอ่ะ ยังมาแชร์ประสบการณ์ แล้วเราจะพ่อแม่พี่น้อง ขนาดรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยยังไม่รู้เลย อ่าแล้วข่าวออกกันทั่วประเทศ แล้วออกกันทุกช่องด้วยซ้ำไป โอ้ ผมนี่สงสารประเทศไทยแล้วตอนนี้ <laughs> สงสารประชาชน นะครับ ที่เลือกนักการเมือง ชุดนี้เข้ามา บริหารประเทศบริหารประเทศ ทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายค้านก็ไม่ทำหน้าที่อะไรเลย ส่วนว่าส่วนฝ่ายรัฐบาล ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรให้กับประชาชน ดูนโยบายที่ออกกันมาดิแต่นโยบาย ประชาชน นะครับประชาชน เหนื่อย วันนี้ ได้ไปดูบ้างไหมในตลาดเนี่ย ว่าข้าวของเป็นอย่างไรประชาชนขายได้ไหม ในตลาดไม่ค่อยมีคนแล้ว เพราะไม่มีตังค์ รัฐบาลนี้ นะครับ นโยบายเก่งที่สุดก็คือพาทักษิณกลับประเทศโดยไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว นี่นโยบายที่เด่นชัด แม้มาช่วงนี้พอดีวันหยุดในทำเนียบไม่มีใคร เสียดาย เดี๋ยวค่อยอภิปรายวันจันทร์ดีกว่าผม นะ เอาวันจันทร์หยุด นู่นแหละหลังสงกรานต์เก็บข้อมูลไว้ อ่า หรือว่าเราไปปลูกข้าวช่วงนี้ไม่มีใครอยู่ในทำเนียบ <laughs> นะครับ ก็ ค่อยว่ากันนะครับเพราะ ช่วงนี้นะครับ ก็วันหยุดใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง วันหยุดสงกรานต์ ซอฟต์พาวเวอร์ เงียบมากครับสงกรานต์ปีนี้ <laughs> ยี่สิบเอ็ดวัน นะครับจะเล่นน้ำกัน วันนี้เงียบสุดๆแล้วประธาน ซอฟต์พาวเวอร์ก็หาย <laughs> ใช้งบประมาณ ห้าพัน กว่าล้าน ในการโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์ แต่ผมไปสนามบินไม่มีประชาสัมพันธ์เรื่องวันสงกรานต์เลย นะครับ เราพูดเรื่องจริง ท่านลองไปดูที่สนามบินลองไปดูขนส่ง ทั้งรถไฟ รถทัวร์ นะครับ ขนส่งทุกอย่าง แม้กระทั่งสุวรรณภูมิดอนเมือง ไม่มีเลยครับ เรื่อง เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเที่ยวสงกรานต์ซอฟต์พาวเวอร์ นี่ผมเพิ่งมาเมื่อวานนี้ครับที่สุวรรณภูมิ เหลือเชื่อ ใช้งบประมาณ ห้าพัน กว่าล้านบาท คุณอุ๊งอิ๊งเอ้ย แล้วก็หายกลีบเมฆน่าจะไปเล่นที่ต่างประเทศหรือเปล่า เห็นคนจีนมาเจ้าถือกระบอกจะฉีดไม่รู้จะฉีดใคร ฉีดน้ำ เฮ้ย หน้ากูรูครับ พร้อมหรือยังครับพี่ ถ้าพี่ไม่พร้อมนี่ ผมก็พูดไปเรื่อยๆพี่สะกิดผมได้เลยนะครับถ้าพร้อม นะครับว่ากันเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์วันสงกรานต์ เขาจัดกันที่ไหนบ้างรู้บ้างเปล่า เห็นบอกว่าจะจัดที่ทำเนียบรัฐบาล ตอนนี้ทำเนียบ ร้างเรียบร้อยแล้วครับ เพราะเป็นวันหยุด ข้าราชการทำงานในทำเนียบก็หยุดต้องกลับบ้าน เพื่อไปไหว้บรรพบุรุษ นี่เป็นเขาเรียกว่าปีใหม่ไทย แล้วเขาเล่นกันตรงไหนอะ ผมนิวทาซื้อขันบ้างซื้อปืนฉีดน้ำ ว่าจะไปเล่น เที่ยวหาที่เล่นอยู่ นะครับ แล้วไม่ให้เรากังวลได้อย่างไรใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง นี่งบประมาณที่ใช้ ห้าพัน กว่าล้านบาท เป็นเงินภาษีของประชาชน พวกท่านเนี่ย คน เขาเรียกว่าอะไรนะ คนทำนโยบาย คนเสนอนโยบายให้กับประชาชน ตุ่ม <laughs> เออ อ่าอ่า โอ้ ได้ไหมฮะ ได้ไหมครับ ถ้าไม่พร้อมผมต่อนะ <laughs> นะครับวันนี้คปททอล์กนะครับประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ วันนี้คปททอล์กเป็นฉบับพิเศษนะครับ เราได้รับเกียรติจากอาจารย์รัชดาพรแก้วสนิท กับอาจารย์รัตนาพร นะครับ